รู้หรือไม่ปัสสาวะเป็นฟองไม่ได้บ่งบอกถึงการเป็นโรคไตเสมอไปครับ หลายคนกังวลใช่ไหมครับว่าหลายครั้งที่เราปัสสาวะออกมาเป็นฟอง นั่นคงเป็นเพราะว่าไตของเรากำลังมีปัญหาหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วอาการของไตเสื่อมไม่ได้มีแค่การปัสสาวะเป็นฟองเท่านั้นครับ ยังมีอาการอื่นๆร่วมอีกด้วย เช่น อาการเหนื่อย อาการเพลีย อาการบวมต่างๆ เช่น บวมที่หน้าแข้ง บวมที่หนังตา และในบางคนก็จะรู้สึกว่าปัสสาวะน้อยกว่าปกติ ปัสสาวะแบบกระปิดกระปอย หรือมีอาการปวดสีข้างได้ครับ ซึ่งหากใครมีอาการต่างๆ เหล่านี้รวม สองถึงสาม อาการ แนะนำให้รีบปรึกษาแพทย์เลยนะครับ เพราะไม่แน่คุณอาจจะเป็นโรคไตอยู่ก็ได้นะครับ และหากพบว่าคุณมีอาการไตเสื่อมไม่ต้องตกใจไปนะครับ ถ้าหากคุณออกกำลังกายและควบคุมอาหาร และมีตัวช่วยดีๆอย่าง Renari เพียงแค่ทานวันละสองแคปซูลก่อนนอน ค่าไตของคุณก็จะกลับมาดีขึ้น Renari ฟื้นฟูค่าไตทุกระยะ อย่าปล่อยให้อาการไตเสื่อมสายเกินแก้ ใครสนใจคลิกสั่งซื้อที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยครับ